สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม เมกะออบบี้ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม เมกะออบบี้ แบบชิลๆกันนะคะ ก็คือ แบบ เดินธรรมดาเลย ถ้ามีให้กระโดดก็กระโดด แต่ถ้าไม่ต้องกระโดดก็ไม่ต้องกระโดด ก็ แค่นี้ <laughs> ฮ่า แล้วก็เราก็จะ มาเล่นตั้งแต่ด่านนี้ตั้งแต่ stage แรกเลยนะคะ มาเราเริ่มกันเลย อันนี้เดินไปยาวๆ อันนี้ก็เดินอ่ะนี่แบบเท่ๆดูเลยค่ะ เดินหันข้าง อันนี้เดินตรงธรรมดานะทุกคนไม่ต้องกระโดดเลย ก็เดินตรงเดินตรงโอ๊ยเลี้ยวนิดนึงโอเค แล้วเรามีโชว์เทพตอนขึ้นบันไดให้ดู ถ้ามีขึ้นบันไดนะ ไม่ใช่แบบขึ้นบันไดแบบนี้นะมันเป็นแบบบันไดให้ขึ้นอ่ะ จะให้ดูก็แล้วกันอันไหนบันได นี่ค่ะทุกคนเดินชิวๆ <laughs> โอ้ stage 10แล้ว เอา stage 11แล้ว12แล้ว คือแบบบางด่านก็แทบจะไม่ต้องหันกล้องเลยนะคะทุกคนแค่เดินอย่างเดียว stage 13แล้ว stage 14วิธีการดูนะคะมันจะมีด้านบนให้ดูนะ โอ้ย เดินได้ปะไม่ได้มันติด มันติด มันติดโอ้ย โอเค ไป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 เอาดีๆละโอเคเอาเฮ้ยตกเอาจริงๆ1 2 3ไปฮึบ อ้ายเมื่อไรจะได้จริงๆ1 2 3 4 5 6โอเคไปได้แล้วไปจริงๆนะคะ นี่เป็นจริงๆ <laughs> ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย คือเมื่อคลิปที่แล้วมีสายลุงเยอะมากบอกแล้วว่าเกลียดสายลุงมากแต่ตอนมาเห็นด่านนี้คือสายลุงทุกด่าน ทุกด่านไม่มีด่านไหนเว้นเลยมีทุกด่านเลย คือเขาเอามาจากไหนกัน เห็นไหมทุกคนมองเขา มอง เดี๋ยวมองข้างๆก็เจอแต่สายลุงหมดเลย สีลุงหรือสายลุงดีจะพูดยังไงดีว่าไม่รู้ ช่างเถอะ ตรงไปด้านหน้าก็เจออีกแล้วเฮ้ยแต่อันนี้มันเป็นแค่สีสีอะแดงเขียวเหลืองฟ้า ฟ้าเหลืองเงินนี่ก็แบบไม่ต้องกระโดดนะคะทุกคนเห็นไหมเราดูปุ่มกระโดดสิ ย้อนกลับไปดูแล้วดูว่าเรากระโดดไหมนะ เราไม่ได้กระโดดเลยแล้วทุกคน มันกระโดดให้เราเอง ไปไปไป นี่ stage ที่28เฮ้ยคนนี้ อย่าลืมไปฟังเพลง Stay ของ Blackpink ด้วยนะคะทุกคนเขาเพิ่งลง ไม่ใช่ดิมันมีเพลงนี้4 ปีแล้วเบอร์แต่ว่าเขาเพิ่งลงคลิปใหม่ 4 วันที่แล้ว แบบเพลง Stay นะคะทุกคน ไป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 ทำไมเรามือเราแบบ อ๋อลืมไปตอนนั้นเรายังไม่ได้หันหน้าจอ เดินไปเลยไปทำไมต้องใช้กระโดดด้วยอ่ะสั้นๆขนาดนี้เรายังเดินได้เลยอ่ะโอ้หันหลังให้ดู <laughs> กระโดดข้างๆไปอันนี้เรากดกระโดดแล้วทุกคนขี้เกียจแบบไม่อยากช้า So get ฉันด้วย Do you stay ว้าว ว้าว ไม่อยากจะว้าเลย สีลุงเยอะมาก ตาลายแล้วเนี่ย ตาลายจริงๆ อันนี้ก็เดินได้ชิวๆ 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 <laughs> จะชิวไปขนาดไหน แต่สีลุงเยอะจริง อันนี้เป็นบันไดเราทำให้ดูเลยกันละกัน อันนี้มันแบบเราแบบไปทำตอนบนสุดเดี๋ยวเราไปดู